วิธีการส่งฮิวเพื่อให้เจอประสบการณ์ได้ง่ายขึ้น ฮิว HU เป็นพลังงานอัจฉริยะ ไม่ต้องบอกอะไรมาก ฮิวก็รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์นั้นอย่างไร ต้องใจเย็นๆ และใช้เวลาจะช้าเร็วก็ไปถึงเหมือนกัน ขอให้ส่งในอารมณ์ที่ดี และเป็นบวก ซึ่งเป็นวิธีการทำสมาธิแบบง่ายและสะดวกมาก ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก ประสบการณ์ในการทำฮิวจะเกิดขึ้นง่ายสำหรับคนที่เคยมีพื้นฐานมาจากการทำสมาธิมาก่อน เพราะ เป็นการใช้จิต จดจ่อมุ่งไปในสิ่งที่เราต้องการ หรือการออกเจอร์นี่ ที่เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ตามคุณสกอตและคุณแพรรี่ ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะที่คุณสกอตท่านติดต่อกับต่างดาวโดยตรง แล้วก็คุณแพรรี่ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามท่านได้ทาง YouTube เราต้องมีความตั้งใจจริงจังกับเรื่องการปฏิบัติ ตอนส่งฮิว ยิ่งทานมังสวิรัติได้จะดีมาก เพราะช่วยทำให้เกิดการตื่นรู้ได้ง่ายขึ้น พยายามปรับฝึกจิตสำนึกใหม่ให้ดี ระวังการ ทั้งความคิดพูดและการกระทำ เมื่อมีความเครียดให้เข้าหาธรรมชาติ หลีกเลี่ยงหรืองดการติดต่อกับสังคมข้างนอก อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ศึกษาแต่เรื่องราวของจักรวาลและอ่านบทความที่ทำให้จิตใจฟูและเป็นพลังงานบวก ทำจิตใจให้สดชื่นสดใส คิดถึงสิ่งที่ตนเองรักและนึกถึงความสวยงามของธรรมชาติต่างๆ มีความฮึกเหิมในการตื่นรู้ในทุกวัน ใช้เวลาอยู่กับการส่งฮิวตลอด เช้า กลางวัน เย็น กลาง กลางคืน ทุกวันสามารถส่งได้นะคะ ทำได้ตลอดเวลา อยากตื่นรู้มากๆ ก็ให้ขยันส่งฮิว ถ้าช่วงที่เกิดความกลัวสุดๆ ให้ยิ้มสู้ และนึก ในใจ ซาตานไม่มีแล้วมีแต่อิมแพลนต์ทำที่ทำให้เรากลัวและส่งต่อแบบลื่นไหล อาจมีการทานอาหารที่เปลี่ยนไปในบางช่วง คือทานไม่ค่อยได้หรือไม่ค่อยหิว คือเรื่องปกติของจิต บางคนพอตนเองปฏิบัติไปไม่เจอประสบการณ์อะไรก็หยุดไม่ทำต่อ เหมือนแค่ลองของอะไรแบบนี้ มันก็เหมือนเราไม่ได้ตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลาช้าเร็ว ต่างกัน เพราะ implant ของคนเราต่างหนาบางไม่เท่ากันด้วย แต่ก็มีหลายคน มากที่ส่งฮิว จะเจอประสบการณ์ไวกันมากก็มีค่ะ มาเล่าให้ฟัง หลังไมค์ทุกวัน ได้เข้ามิติต่างๆ เจอ being มนุษย์ต่างดาว ได้นั่งยาน ยู เอฟ โอ ได้ขับยาน และเห็นแสงพลังงานต่างๆ เจอครุมาสอนก็มี รู้จักตัวตนของตัวเองและภาพอดีตชาติความเป็นมามากมาย จุไลก็เป็นหนึ่งในคนนั้นนะคะ สำหรับคนที่ไม่ตั้งใจ being เขาก็ไม่ตั้งใจช่วย ถ้าเราตั้งใจ being เขาก็ตั้งใจช่วยเราแน่นอนอยู่แล้ว เขารอช่วยเราอยู่ตลอดเวลา มันต้องใช้ใจที่ฮึกเหิม เป็นบวก มีความรู้สึกเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ประสบการณ์ของแต่ละคนต่างไม่เหมือนกัน บางคนก็เจอแบบนั้นแบบนี้ คนละประสบการณ์ มาจากดาวคนละดวงกัน และการมาเกิดก็มาจากหลายสาเหตุ มันก็ย่อมเจอประสบการณ์คนละอย่าง ซึ่งต่างกัน แต่บางคนก็คล้ายกันก็มี ตอน ก่อนนอนให้เราส่งฮิว แล้วบอกให้ being มาเอา implant ออกไปให้ ให้ being ช่วยปิด implant ในทุกคืน ให้ being พา เข้ามิติต่างๆอย่างปลอดภัย และบอกกับตัวเองว่าฉันจะฝันได้ชัดเจน เราจะฝันแทบทุกคืนนะคะ แบบอย่างชัดเจนเลย เพราะว่ามันคือเรื่องจริงที่เราแบบ consciousness เรานะคะ ได้ออกไปผจญภัยในตอนกลางคืน ตื่นนอนนะคะ อย่าเพิ่งลืมตา ทบทวนความฝัน แล้วก็จำให้ได้นะคะ แล้วค่อยลืมตาจดความฝันนะ ใส่สมุดไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ลืม ทุกคนต้องเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะ ของตัวเอง บางคนก็กังวลท้อใจไม่ คือแบบไม่ไปต่อก็มี เพราะว่าเพิ่งเริ่มนะคะ ถ้าเราแบบเออใจไม่แข็งพอนะคะ เราเลิกต่อหรือไม่ไปต่อ ไม่ไปต่อเนี่ย มันก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จ ของแบบนี้นะคะ มันต้องใช้ความตั้งใจและจิตสำนึกต้องสมดุลตามแนวเดียวกับจิตวิญญาณ ที่สูงส่งในตัวของเรา คือ คือ คือจิตวิญญาณของพระเจ้านะคะ เพราะตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะ คือพระเจ้า คือพระผู้สร้างนะคะ ใจของเราต้องใหญ่มากพอ ช้าเร็วไม่เป็น คือแบบเราไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนเนี่ยจะมีแบบ สิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกัน คือบางคนเนี่ยฝึกมานานนะคะ ปีสองปีหรือนานกว่านั้นก็ยังไม่รู้ไม่เห็นเจอประสบการณ์เลยก็มี บางคนฝึกวันแรกอาทิตย์แรก เดือนแรกก็เจอประสบการณ์กันแล้ว แต่แอตมาหรือจิตวิญญาณ วิธีการและความมุ่งมั่นนะคะ ความตั้งใจของแต่ละคนด้วย เราต้องดูนะคะด้วยว่าเราขาดอะไรไหมจิตสำนึกของเราสมดุลตามแนวตามแนวเดียวกับพระเจ้าหรือจักรวาลด้วยหรือเปล่า และที่สำคัญคือต้องออกจากความเชื่อของบรรพบุรุษให้ได้ก่อนหรือวางเอาไว้ก่อนไม่ยึดติดสิ่งใดปลดปล่อยตนเองให้เป็นอิสระเบาสบายถึงจะเจอประสบการณ์ที่แท้จริงที่ไม่ใช่โฮโลแกรมการออกจากความเชื่อที่โดนปลูกฝังและครอบงำคือการออกจากเมทริกซ์ธาตุได้นั่นเอง เสียงฮิวคือพลังงานอัจฉริยะเขาจัดการให้เราทุกอย่างเป็นการเชื่อมต่อกับจักรวาลโดยตรงแม้ร่างกายจะไม่ได้รับข้อมูลแต่แอตมาหรือจิตวิญญาณเขาทำงานล่วงหน้าไปก่อนแล้วต้องใช้แบบเวลานะคะกับร่างกายของเราให้ปรับสภาพให้สมดุลกันให้ได้ก่อนด้วยนะคะต้องใจเย็นๆแม้ช่วงแรกจะไม่ไม่รู้เห็นอะไรก็ไม่เป็นไรไม่ถึงเวลาทุกอย่างจะมาให้เรารู้ให้เห็นเองนะคะเมื่อถึงเวลาแต่หลังจากส่งฮิวจะรู้สึกได้เลยว่าใจแบบเบาขึ้นนิสัยดีขึ้นมีความสุขสมองฉลาดเพิ่มขึ้นคิดแก้ไขอะไรได้ไวนะคะมีสติเป็นของตัวเองมีความมั่นใจมุ่งมั่นมีความชัดเจนพูดคุยทำสิ่งต่างๆมีหลักการและลื่นไหลมากขึ้นการฝึกนะคะต้องใช้จินตนาการที่เป็นบวกเท่านั้นถ้าคิดลบหรือหงุดหงิดอยู่นะให้สะบัดออกให้ไวที่สุดแล้วยิ้มออกมาทำใจให้สดชื่นแล้วค่อยส่งฮิวไปนะคะไม่ต้องกลัวและก็ไม่ฟุ้งซ่านออกจากเมทริกฝึกให้เข้าหาตัวตนส่งฮิวออกไปเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของพระผู้สร้างนะคะ Prime Creator เพื่อช่วยให้เราจดจำตัวตนของตนเองได้การส่งฮิวอาจดูง่ายเกินไป เลยทำให้หลายคนไม่ค่อยเชื่อว่าจะเกิดประสบการณ์การตื่นรู้ได้จริงและใช้เวลาในการตื่นรู้ที่ยาวนานแต่นั่นมันขึ้นอยู่กับวินัยของตนเอง ให้ดูวิดีโอคุณแพรรี่เรื่องการตื่นรู้พิมพ์ไปด้วยว่าแพรรี่กำเนิดโลกกำเนิดเราและให้อ่านหนังสือของคุณสกอตเรมเรียลนะคะฝึกออก journey กับคุณสกอตแพรรี่ให้มากๆนะคะมีทั้งภาคภาษาอังกฤษและภาษาไทย ที่การตื่นรู้ของพวกเราอาจค่อยเป็นค่อยไปนะคะเนื่องด้วยมีระบบ implant เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมีผลต่อร่างกายและระบบประสาทของพวกเรา เพราะต่อม pineal gland ที่อยู่ตรงระบบประสาทนะคะหรือสมองของเราที่เรียกว่าตาที่สาม ซึ่งเชื่อมต่อนะคะตรงนี้นะคะทะลุไปด้านหลัง เพราะว่าต่อมไพเนียลเนี่ยใช้ควบคุมระบบพลังงานระบบประสาทและร่างกายของเราเมื่อเรามีความกลัวที่สะสมอยู่ตรงแอตมาหรือตัวตนของเรามันจะทำงานแบบส่งที่ต่อมไพเนียล เพราะมันมีความกลัวที่เยอะมากนะคะจากการที่เราเคยสร้างสิ่งเลวร้ายมาหรือเคยโดนกระทำที่โหดร้ายสะสมมามากมายหลายพันปี รวมทั้งเทคโนโลยี Implant หรือเรียกว่า เอ ไอ นะคะ Artificial Automatic นะคะที่มืดฝังลงในตัวเรา ก็ด้วยความกลัวตรงนี้จึงมีผลต่อกล้ามเนื้อและเส้นประสาทถ้าเราตื่นรู้และจำทุกอย่างได้หมด พริบตาเดียวนะคะร่างกายของเราจะช็อตหรือว่าเผาไหม้ทันทีไม่สามารถมีชีวิตอยู่ ได้อีกต่อไปเพราะพลังงานของการตื่นรู้นั้นแรงและพลังงานมีสูงมากการฝึกสมาธิส่งฮิวจึงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและใช้เวลาไม่ต้องเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเราเพราะมันขึ้นอยู่กับการปรับความสมดุลให้เข้ากับจิตวิญญาณที่แท้จริงของแต่ละคน ด้วยถ้า ร่างกายนะคะไหวจิตใจนะคะ พร้อมยังไงก็ตื่นรู้ทุกคนนะคะเดี๋ยวจุไลก็จะมา บอกนะคะวิธีการที่เราแบบฝึกฮิวกันเลยนะคะ ก็ วิธีการส่งฮิวเนี่ยนะคะการทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับพระผู้สร้างและมิติต่างๆของจักรวาลโดยตรง ก่อนส่งฮิวพูดตามบทนะคะที่ให้ไว้ทำจิตใจให้แจ่มใสมีความสุขสร้างพลังงานความถี่ที่เป็นบวกก่อนส่งถ้าอารมณ์เหวี่ยงไม่ดีอย่าเพิ่งส่งเพราะจะได้พลังงานที่เป็นลบให้ปรับอารมณ์ใหม่ก่อนนะคะโดยทิ้งปัญหาความกลัวกังวลต่างๆเอาทุกอย่างเอาวางไว้ไม่ว่าเรื่องงานการเงินหรือความรักสุขภาพแล้วปรับอารมณ์ให้เป็นกลางยิ้มอย่างมีความสุขสดใส คือแบบทำช่วงนั้นนะทำให้เป็นพลังงานบวกก่อนนะคะก่อนส่งให้หายใจเข้าลึกแล้วก็นะคะออกเข้าออกเนี่ยให้ลึกสุดแล้วก็ออกสุดนะสามครั้งนะคะจุไรจะทำให้ดูหายใจเข้า สุด แล้วก็ออกสามครั้งหนึ่ง สอง สามนะคะหายใจเข้าให้สุดนะคะแล้วก็หายใจออกให้สุดสามครั้งเพื่อวอร์มก่อนส่งฮิวแล้วให้จินตนาการถึงสิ่งที่ตนเองรักนะคะครอบครัวคนรักสุนัขแมววิวทิวทัศน์ต้นไม้หรือสิ่งที่สวยงามหรือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วทุกคืนพอส่งฮิวก็ให้ขอบคุณ being ที่มาช่วยดูแลเราพร้อมขอให้ being ต่างๆเนี่ยเอา singularity plant นะคะออกให้ด้วยตอนเราหลับและให้รู้ตัวตนก่อนที่จะมายังโลกใบนี้ให้รู้ประวัติความเป็นมาของเราเราเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรที่นี่จะได้กลับบ้านถูกนะคะ แต่การพูดกับ being ต้องพูดแบบเพื่อนหรือเป็นมิตรน่ะให้ความเคารพแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องเรียกว่าท่านเพราะเป็นการแบ่งชั้นเพราะต่างดาวหรือกฎจักรวาลเขาเห็นทุกคนนะคะเท่าเทียมกัน ฮิวก็คือเป็นเสียงครึ่งหนึ่งของคำว่า human นะคะ H U M A N ที่ปลดล็อกให้มนุษย์นะคะเป็นพลังงานจากต้นกำเนิดของพระผู้สร้างเสียงแรกก็คือเสียงฮิวช่วยให้คนสามารถติดต่อนะคะกับสื่อของพระผู้สร้างได้นั่นเอง ซึ่งสามารถนำเราเนี่ยไปสู่ต้นกำเนิดของตนเองเพื่อช่วยให้เราเนี่ยกลับสู่บ้านของเราได้นะคะ แล้วก็บทส่งฮิวเนี่ยเราสื่อสารถึงพระผู้สร้างและชาวแสงเพื่อยกระดับเข้าสู่มิติใหม่นะคะ ไฟดี five dimension และได้รู้ที่มาของตนเองรวมทั้งตนที่แท้จริงของตนเองด้วย แล้วก็ให้เรากล่าวนะคะกล่าวข้อความว่าขอให้ความลับของจักรวาลในมิติต่างๆทุกมิติ ที่ถูกปิดบังเอาไว้ให้เปิดเผยให้เราได้เรียนรู้และได้รู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ที่อยู่ในทุกๆสิ่งให้เราได้รับการปกป้องให้เราได้เรียนรู้อย่างปลอดภัย แล้วก็หลับตานะคะพร้อมส่งฮิวออกไปห้าครั้งหลับตานะคะ ฮิว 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 ฮิวนะคะเมื่อครบห้าครั้งในแต่ละครั้งส่งออกไปนะคะให้หยุดในแต่ละครั้งแล้วก็รอเช็คดูว่ามีประสบการณ์ต่างๆอะไรนะคะถ้าไม่ถ้าไม่เห็นนะคะในการที่เราส่งฮิวไปเนี่ย นะคะในต่อแล้วก็ทำต่ออีกห้าครั้ง ทำต่ออีกห้าครั้งเสร็จแล้วเราก็กล่าวต่อไปว่านะคะขอให้เปิดเผยต้นกำเนิดที่แท้จริงของฉันในระบบโลกอื่นและมิติที่สูงกว่าทุกมิติในเวลากลางคืนตอนที่ร่างกายของฉันกำลังหลับ ในขณะที่ตัวตนที่แท้จริงของฉันออกสำรวจจักรวาลยิ่งใหญ่ หลากหลายมิติอย่างปลอดภัยช่วยให้ฉันได้รู้จักตัวตนที่สูงกว่าที่แท้จริงของฉันว่าฉันเป็นใครพร้อมกับความทรงจำนะคะที่ถูกปิดเอาไว้จากร่างกายมนุษย์ของโลกทางกายภาพนี้อย่างฉลาดและเข้าใจก่อนที่ฉันจะมายังโลกใบนี้พร้อมกับความทรงจำที่หายไปเปิดเผยอย่างลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นในความ ฝันของฉันถึงประสบการณ์ของฉันที่มีอยู่ในจักรวาล หลากหลายมิติ แล้วหลับตานะคะพร้อมส่งฮิวต่ออีกเก้า เก้าครั้งนะคะ ก็คือทำเหมือนเดิมหายใจเข้าลึกสุดแล้วก็ผ่อนออกสุดนะคะจากหน้าท้องเราเนี่ยให้รู้สึกสบายอย่าไปรู้สึกต่อต้านเลยค่ะ ฮิว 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 ทำให้ครบนะคะเก้าครั้งในแต่ละครั้งที่ส่งไปอ่ะในหนึ่งครั้งให้เราหยุดดูนะคะทุกครั้งที่เรา ฮิวนะคะหนึ่งครั้งเนี่ยจนกว่าจะครบเก้าครั้งในแต่ละครั้งนะให้เราหยุดรอดูว่ามีสิ่งต่างๆหรือประสบการณ์เกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ส่งฮิวต่อไปถ้ามีประสบการณ์ให้เรียนรู้ประสบการณ์นะคะพูดจนจบนะคะแล้วก็ให้ครบเก้า เก้าครั้ง แล้วกล่าวต่อมาฉันพร้อมที่จะเดินทางอย่างตื่นรู้เพื่อไปหาพระผู้สร้างผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยช่วยเหลือทุกสรรพสิ่งในจักรวาลอันนี้ อันที่กว้างใหญ่หลากหลายมิติฉันรู้ว่าฉันสามารถที่จะจดจำประสบการณ์ตัวตนที่แท้จริงของฉันว่าฉันเป็นใครและรู้ว่าฉันจะร่วมสร้างสรรค์ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างไรนะคะกับพระผู้สร้างผู้เมตตาที่ผู้คนบนโลกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตอันสูงสุดและฉันพร้อมที่จะออกจากกายเนื้อของฉันเป็นการชั่วคราวเพื่อเดินทางกลับบ้านและกลับมายังกายเนื้อของฉันอีกครั้งอย่าง being ที่เป็นอิสระเพื่อช่วยทำให้การเปลี่ยนแปลงยกระดับพลังงานดาวเคราะห์โลกผู้คนและมิติที่ต่ำกว่าทั้งหมดของจักรวาลหลากหลายมิติที่ยิ่งใหญ่ให้สูงขึ้นนะคะอันนี้ก็จบอันนี้ ก็คืออันนี้คือบทบทพูดทั้งหมดนะคะก็คือสามารถกลับมาดูหลายๆครั้งแล้วเราก็ส่งฮิวทำสมาธิต่อไปสัก สิบห้าหรือสามสิบนาทีนะคะหลังจากฮิวเสร็จเนี่ยเราก็คือนิ่งเหมือนทำสมาธิของเราปกติไปนะคะสัก สิบห้าถึงสามสิบนาทีเนี่ยก็คือแบบจะตึกจะทำจะตื่นนอนหรือว่าจะทำก่อนนอนก็ได้นะคะไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืนนะคะเราก็สามารถส่งฮิวได้ตลอดเวลา จะนั่งหรือนอนราบได้หมดนะคะก็ขอให้เป็นที่ท่าสบายนะคะบางอย่างจุไรบางทีไปเดินออกกำลังกายในในป่านะคะ bush ในเขาเรียกว่าที่ออสเตรเลียก็คือเป็น bush park นะต้นไม้ล้อมรอบเนี่ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกันทำได้ตลอดเวลาล้างจานหรือทำกับข้าวทำได้หมดเลยเหมือนเหมือนเป็นการทำสมาธินะคะเราก็จะมีจิตแวบออกมาสามารถที่จะเจอ being ต่างๆเจอแบบเจอในสิ่งที่เราต้องการจะรู้อะค่ะก็ก็จะมาหาเจอเราในช่วงนั้นหรือว่าตอนเรานอนหลับฝันไปเนี่ยเราก็แบบจะไปเจอนะคะ อย่างแบบเป็นเป็นของจริงของเราอะค่ะแล้วก็จดบันทึกไว้ ก็อยากให้แบบขยันทำต่อเนื่องนะคะอย่างน้อยทำสักหนึ่งเดือนดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรียนรู้อะไรและได้รับประสบการณ์อะไรบ้างนะคะช้าเร็วแล้วแต่คนน่ะเราจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่ประสบการณ์ของแต่ละคน ก็คือโดยข้อมูลของฮิลและก็เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเรานะของโลกและก็จักรวาลนะคะเนี่ยก็คือมาจากหนังสือของคุณสกอตต์เรมเรียลนะคะที่ชื่อว่า Celeste Agenda The Emerald Doorway Guardian of the Ancient One และ Journey of the Center the Universe อันนี้ถ้าเกิดเป็นคนอยู่ต่างประเทศสามารถไปซื้อได้ที่ทาง Amazon นะคะที่แบบเมืองไทยก็มันจะมี สามารถที่จะไปซื้อที่เมืองไทยได้นะคะก็ถ้าดูช่องคุณแพรรี่เขาเขาก็จะมี เขาก็จะมีชื่อร้านหนังสือนะคะให้เราเข้าไปซื้อได้ ก็ก็อยากให้ทุกท่านนะคะไปติดตามออก journey นะคะหรือไปดูกำเนิดโลกกำเนิดกำเนิดเรานะคะจากโดยตรงจากคุณแพรรี่แล้วก็คุณสกอตเนาะก็วันนี้ก็ ก็เดี๋ยวจุไลทำฮิวต่ออีกเก้าครั้งนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านลองฝึกดูซ้ำเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ได้ตื่นรู้และได้เจอว่าเราเป็นใครมาจากไหนทุกท่านนะ วันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ